สองคนสำคัญสำหรับการฟื้นฟูไตนะคะ สวัสดีนะคะ มาดึกหน่อยนะคะ แต่ก็อยากจะมาก่อนนอนนะคะ เราจะได้มาเจอกันว่า เอ๊ะ อาจารย์เปิ้ลมีข้อคิดอะไรมาบอกนะคะ หรือว่ามีเทคนิคมาบอกสำหรับการฟื้นฟูไต แล้วก็จะมีบุคคลสำคัญสองคนนะคะ ที่จะช่วยให้กับคนไข้ของเรานะคะ ให้มีค่าไตที่ดีขึ้นนะคะ นอนกันหรือยังเอ่ยนะคะ นอนกันหรือยังเอ่ย อาจารย์ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจที่จะมาหาเราในช่วงระยะเวลาก่อนนอนนะคะ จะได้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ไง แต่อาจารย์จะบอกว่าคนสองคนนี้นะคะ เป็นคนที่ มีความสำคัญกับคนไข้โรคไตมากนะคะ แล้วคนสองคนเนี้ยจะมีผลทำให้ค่าไตของคนไข้ดีขึ้น หรือคนสองคนเนี้ยก็มีผลทำให้ค่าไตของคนไข้ทรุดลงได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรามาฟังดูซิว่าคนสองคนนี้ที่อาจารย์จะพูดถึงคือใครคะทุกคนนะ สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะนะคะ มามามานะคะ บ้านไหนเคยเคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ย ค่าไตที่จะดีขึ้นหรือทรุดลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใคร ค่าไตที่จะดีขึ้นหรือทรุดลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใคร มันขึ้นอยู่กับเราไหม หรือว่าขึ้นอยู่กับ กับใครที่อยู่ในครอบครัวของเรา หรือขึ้นอยู่กับคุณหมอ หรือขึ้นอยู่กับลูก หรือขึ้นอยู่กับพ่อ หรือขึ้นอยู่กับแม่ หรือขึ้นอยู่กับสามีภรรยา คนสองคนที่อาจารย์จะมาบอกวันนี้เขามีความสำคัญกับคนไข้โรคไตมากๆนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวทักทายกันก่อนแล้วนะคะพอดีอาจารย์เปิ้ลนั่งทำงานอยู่นะคะ ก็คิดถึงพวกเรากลับมาดึกนะคะ วันนี้ไปซื้อของมานะคะ แล้วก็รีบมา แต่ว่ายังคิดว่าเอ๊ะจะนอนไหนจะนอนก็ไม่นอนดีกว่ามาคุยกับพวกเราก่อนดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะปอเปาแชร์แล้วขอบคุณมากนะคะ คนแรกนะคะ คนแรกอาจจะดึกหน่อยพวกเราอาจจะไม่ได้มาฟังและไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังย้อนหลังเอานะคะอ่ามามีคนอยู่กับเราด้วยนะคะ มีคนอยู่กับอาจารย์ด้วยคุณรุ่งฤดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณพิชยพัฒน์สวัสดีค่ะ น้องแคทสวัสดีค่ะเอามาเยอะเหมือนกันยังไม่นอนกันเหรอคะเนี่ยดึกแล้วนะอาบน้ำกันหรือยังนี่นะคะอาบน้ำกันหรือยังคนแรกที่อาจารย์เปิ้ลคิดว่ามีความสำคัญ คนแรกที่อาจารย์ว่ามีความสำคัญกับคนไข้โรคไต มากที่สุดก็คือคนแรกนะ คนแรกเอาคนแรกก่อนนะ คนแรกคือตัวคนไข้เอง คนแรกที่มีความสำคัญมากๆก็คือตัวคนไข้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเรามองว่า จะเกี่ยวกับครอบครัวไหมจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาไหมแต่จริงๆแล้วคนแรกที่มีความสำคัญกับการดีขึ้นของโรคก็คือตัวของคนไข้เอง เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มีใจหมายความมีใจที่อยากจะปรับเปลี่ยนการกิน หรือว่ามีใจที่จะอยากจะดีขึ้นนะคะ ไม่อยากฟอกไตอยากดีขึ้นอยากใช้อาหารเป็นยา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนไข้เองต้องตระหนักตื่นรู้แล้วก็มีความ ตั้งใจ ศึกษาหาความรู้นะคะนะคะ ระยะที่สองเป็นระยะที่สามภายเดือนนี้อ่ารู้ไหมรู้ไหมว่าวันนี้อาจารย์จะบอกข่าวดีนะคะ น้องนิรุตนะคะ น้องนิรุตที่จำได้ไหมนิรุตคนที่อาจารย์เปิ้ลพูดถึงบ่อยๆนะคะ ที่เป็นคนที่ให้น้ำผึ้งเดือนห้าอาจารย์เปิ้ลน่ะ น้องนิรุตนะคะ จากค่า อี จี เอฟ อาร์ แค่ยี่สิบหน่อยๆเองนะ แค่ยี่สิบหน่อยๆเองนะตอนนี้น้องนิรุตอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็ไม่ได้น้องอายุเยอะแล้วล่ะนะคะน่าจะประมาณสี่สิบกว่าปีนะคะ อาจารย์ก็จะเรียกน้องนิรุตเนาะก็เหมือนน้องเปาเปานี่แหละนะคะก็ไม่ได้เด็กกว่าอาจารย์มากหรอกเพียงแต่ว่าอาจารย์ก็รู้สึกว่า เอ่อทุกคนที่อาจารย์เปิ้ลดูแลก็เหมือนลูกศิษย์ของอาจารย์นั่นแหละนะคะก็เลยคิดว่า อยากจะมาบอกว่านิรุตเนี่ย จากยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ขึ้นเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วนิรุตเนี่ยเป็นคนที่มียูริกสูงมากนะคะค่า อี จี เอฟ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เออไม่ใช่ค่ายูริกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของนิรุตนะวันนี้นิรุตบอกว่าวันนี้ผมได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับอาจารย์แล้วค่ายูริกค่าเกาของนิรุตน่ะลดลงหรือแม่จะเหลือหกหรือเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนินิรุตเนี่ยเอ่อนิรุตเนี่ยเอ่ออืม มีความตั้งใจจริง แล้วนิรุตเนี่ยเขาก็เป็นคนคนนั้นที่อาจารย์เปิ้ลบอกคือตัวเขาเองดูแลตัวเองเหมือนเปาเปาตัวเขาสำคัญมากถ้าตัวเขามีความตั้งใจจริงนะคะแล้วอยากจะปรับเปลี่ยนการกินแล้วอยากจะดีขึ้นจริงๆนิรุตศึกษาหาความรู้นะคะพอนิรุตศึกษาหาความรู้เข้าลงมือปฏิบัตินิรุตเขาก็ดีขึ้น อย่างที่บอกว่าคนแรกที่จะที่จะช่วยเรา แล้วสำคัญที่สุดของการดูแลไตก็คือตัวเราเองถูกไหมคะถูกไหมเปาเปานะคะหนูตั้งใจจะให้ขึ้นเป็นระยะสองเป็นระยะสามภายในเดือนนี้นะคะ ให้ขึ้นเป็นระยะสองภายในสามเดือนนี้โอ้ยหนูเปาเปาตอนนี้เปาเปาอยู่เกือบห้าสิบยังถึงห้าสิบหรือยังนะคะ ตั้งใจทำไมจะทำไม่ได้ ถ้าตั้งใจทำไมจะทำไม่ได้นะคะเนาะโอเคนะคะสวัสดีค่ะนะคะทุกคนเนาะโอเคข้อแรกคือตัวคนไข้เองนะคะ ในเนี้ยถ้าใครที่เป็นคนไข้แล้วดูอาจารย์เปิ้ลอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีการตั้งใจอยู่แล้วแล้วหลายคนไข้ก็หลายหลายครั้งคนไข้ก็ดีขึ้นเองนะคะจากการปรับการกินของเขานะคะคนที่สองค่ะคนที่สองที่อาจารย์เห็นเลยนะ คนที่สองอ้าวห้าสิบสองแล้วเหรอ โอ้เก่งมากนะคะเปาเปา เปาเปาจาก สาม บี นะคะแต่นิรุตเนี่ยจากระยะที่สี่นะคะ นิรุตนี่จากระยะที่สี่ขึ้นมาเป็น แต่ระยะ สาม เอ แล้วคือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ สาม เอ แล้วแหละแต่ว่าก็ยังไม่ชะล่าใจไงนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่านิรุตเนี่ยเขาน่าจะไป สาม เอ สวยๆได้เขามาจากสี่ไงเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่า เอ่อ มันไม่มีอะไรเกินความสามารถของตัวเราเองหรอกคนที่สำคัญก็คือตัวเราเนาะคนที่สองนะคะคนที่สองที่สำคัญมากๆเลยที่อาจารย์เห็นตอนนี้นะ คือลูกๆคนที่สองที่อาจารย์เปิ้ลเห็นว่าสำคัญมากๆเลยก็คือลูกๆใครที่มีลูกนะลูกๆฝั่งอาจารย์เปิ้ลอยู่นะส่วนใหญ่ลูกจะมีส่วนช่วยคุณพ่อคุณแม่ให้มีค่าไตที่ดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะลูก เพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกและมีคนไข้ป่วยเป็นโรคไตนะคะ หนูๆน้องๆนะคะ หนูๆน้องๆหรือว่าเอ่อพี่ๆของอาจารย์เปิ้ลนะคะหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะอาจารย์บอกเลยนะคะว่า คุณที่เป็นลูกมีส่วนสำคัญในการช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ค่าไตดีขึ้นมากเลยเพราะอะไรคะหนึ่ง พ่อแม่อาจจะโซเชียลไม่เก่งอาจจะไม่ได้อย่างตัวอย่างเช่นบางทีแบบพ่อแม่ก็ไม่ได้มีการศึกษาหาความรู้คือรู้ไม่ไม่รู้ว่าจะไปศึกษาจากตรงไหนแต่ลูกๆดูจากโซเชียลลูกๆมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเยอะแยะมากมายลูกๆพาไปหาคุณหมอได้เพราะฉะนั้นลูกๆก็จะมีการศึกษาหาค้นคว้าหาความรู้หรือว่าลูกๆก็จะมีการหาอาหารนะคะหาอาหารที่เหมาะสมเพียงพอกับคนไข้แล้วก็ช่วยให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวส่งเสริมสนับสนุนน่ะงั้นคนที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ที่เป็นโรคไตหรือคุณตาคุณยายก็คือลูกๆค่ะ นะคะลูกๆค่ะบางครั้งลูกๆไม่ได้อยู่ด้วยนะคะอย่างน้อยนะคะอาจารย์เชื่อว่า แหล่งข้อมูลที่ลูกส่งมานะคะหรือว่าบางทีลูกสั่งอาหารของอาจารย์เปิ้ลไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกๆสั่งขนมของอาจารย์ไปให้คุณพ่อคุณแม่อันที่อาจารย์ว่าก็เป็นก็เป็นคนสำคัญของอาจารย์เหมือนกันนะเป็นคนสำคัญของคนไข้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกๆดูอาจารย์อยู่อย่างนี้บางคนบอกว่าส่งข้อมูลจากอาจารย์เปิ้ลส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูหรือบางทีสั่งอาหารไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูหรือบางคนนะคะไปเปิดอาจารย์เปิ้ลให้คุณพ่อให้คุณพ่อคุณแม่ดูบางครั้งเนี่ย วันนี้อาจารย์เปิ้ลคุยกับคุณพี่ท่านหนึ่งไม่น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นนะคะแล้ว เขาอะค่ะเปิด เปิดคลิปที่เกี่ยวข้องกับคนไข้ให้คุณแม่ฟัง เปิดคลิปที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่ให้คุณแม่ฟังเปิดคลิปอาหารที่เกี่ยวข้องกับคุณแม่ให้คุณแม่ฟังอันนี้ก็สำคัญไหมสำคัญสิ สำคัญสิถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่เก่งโซเชียลก็ต้องอาศัยลูกๆนี่แหละค่ะมันถ้าเราไม่สามารถที่จะพูดได้หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจกลัวพ่อแม่ไม่เชื่อหรือว่าอาจจะมีบางคำที่พูดไปแล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะไม่เข้าใจหรือว่าจะคิดว่าเอ๊ะมันจะมาบอกเราลูกจะมาบอกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สื่อ สื่อให้คนไข้เขาได้เห็น นะคะเพราะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะบอกว่ารักตัวเองถ้าสมมติว่าเขาได้เห็นตัวเองแล้วเนี่ยและเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่เขาก็อยากดีขึ้น เขาก็อยากดีขึ้นนะคะแล้วค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำๆเนี่ยอย่าทิ้งพ่อทิ้งแม่ไว้เด็ดขาดคือไม่ใช่ว่าเราทิ้งเพราะว่าเราแบบเขาเรียกว่านะ ไม่ใช่ว่าเราทิ้งแบบว่าทอดทิ้งนะแต่หมายความว่าเราต้อง เราต้องเฝ้าระวังอะ ไม่ใช่เป็นการทอดทิ้งนะทุกคนการคำว่าทิ้งพ่อทิ้งแม่นี่หมายความว่าในกรณีที่เราเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะมีค่าไตที่น่าสุ่มเสี่ยงอะนะคะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคนที่เป็นลูกๆอยู่เนี่ยอาจารย์ว่าสำคัญมากๆคือต้องเฝ้าระวังหมายความว่าต้องอยู่ใกล้ชิดท่านนะคะแล้วก็สังเกตอาการของท่านว่าท่านมีอาการอะไรบางทีท่านอาจจะมีอาการแบบหายใจไม่ออกหรือมีคลื่นไส้อาเจียนหรือมีเนื้อแน่นหน้าอกหรือมีเหนื่อยง่ายหรือมีปัสสาวะไม่ออกหรือมีภาวะแน่เอ่ออะไรนะนอนราบไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะนี่คืออาการที่มันเกิดจาก ภาวะของไตเสื่อมระยะท้ายๆเพราะนั้นเนี่ยลูกๆต้องตั้งใจนะคะลูกๆต้องตั้งใจในการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมเพราะโรคโรคไตเนี่ย มันจะน่ากลัวก็ตรงที่ว่าเราไม่มีอารมณ์เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่มันจะไม่น่ากลัวอะไรเลยถ้าเรารู้แล้วเราปฏิบัติตาม นะคะ นะคะเราจะน่ากลัวก็ตรงที่ว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเราปล่อยให้คนไข้อยู่บ้านคนเดียวเพียงลำพังหรือเราปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่อยู่เพียงลำพังหรือให้คุณพ่อดูแลคุณแม่ให้คุณแม่ดูแลคุณพ่อโดยที่ เราไม่ได้ เราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่หรือน่ากลัวแล้วก็โอเคก็ปกติดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย การที่เห็นค่าของการที่ดูค่าไตไตต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะคะว่าต้องเฝ้าระวังเฝ้าระวังหมายความว่าอาจเกิดภาวะวิกฤตได้นะคะขอบคุณคำแนะนำดีๆค่ะยินดีนะคะหนู สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลกดติดตามแต่ไม่เคยได้เจออาจารย์ไลฟ์สดเลยค่ะแต่เปิดคลิปอาจารย์ให้แฟนฟังค่ะโอเคเป็นกำลังใจให้หนูนะคะเพราะว่าหนูก็คือหนึ่งในคนสำคัญมันจะมีแบบนี้ค่ะทุกคนหนึ่งตัวคนไข้มาเจออาจารย์เองเปิดดูเองศึกษาเองเจอเองโอเค สองตัวคนไข้ก็มาเจออาจารย์แล้วก็ลูกๆสามีภรรยาพ่อแม่ก็มาเจออาจารย์พอดีมันทำให้จูนกันพอจูนกันปุ๊บเข้าใจกันสิ่งที่อาจารย์สอนมันก็ไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะไม่มีใครขัดใครก็จะไม่มีใครแย้งใครหรือว่าตัวคนไข้มาเจออาจารย์เปิ้ลแต่ญาติไม่ได้เจออาจารย์เปิ้ลญาติก็ไม่เข้าใจว่าดูอะไรอยู่เนี่ยมันงมงายหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอาหารที่เขาแนะนำให้กินนี่มันกินได้ไหมไปหาดีกว่าไม่โน่นนี่นั่นอาจจะไม่มีความมั่นใจเพราะนั้นเราต้องเข้าใจกันทั้งตัวคนไข้สามีภรรยาลูกครอบครัวโอเคไหมนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะเพราะนั้นคนสำคัญนอกจากจะเป็นคนไข้แล้วก็คือบุคคลในครอบครัวที่สำคัญคือลูก พ่อแม่ พ่อแม่อาจจะสมมติว่าถ้าเป็นแบบคุณพ่อดูแลคุณแม่หรือคุณแม่ดูแลคุณพ่อเนี่ยก็จะมองในมุมบางทีผู้สูงอายุนะคะเขาเรียกว่าการรับรู้ของท่านเนี่ย คืออาจจะจำได้ไม่หมดนะคะทุกคนอาจจะจำได้ไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยอาจจะได้รับการดูแลที่ไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูกทางหรือว่าไม่ ไม่ทันทีไม่เร่งด่วนไม่สอดคล้องมันมีเขาเรียกว่าคำว่าไม่สอดคล้องคืออาจจะไม่ได้ ตรงกับที่ท่านเป็นอยู่ก็ได้นี่สำคัญนะคะทุกคนโอเคนะใช้สื่อเนี่ยเป็นประโยชน์ค่ะถูกต้องแล้วนะคะเพราะตอนนี้ถึงแม้จะคนดูน้อยตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะแต่อาจารย์เชื่อว่าใครมาทีหลังมาย้อนดูได้ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนเพจอาจารย์เปิ้ลก็อาจจะมีอ๋อท่านก็จะอายุเยอะรออาจารย์ไม่ไหวนะคะก็ทุ่มสองทุ่มก็ง่วงนอนแล้วแต่บังเอิญว่าอาจารย์เปิ้ลก็ยังยังเนี่ยค่ะยังละเกะละกะอยู่เลยค่ะแอบแอบดูความรกๆของงานของอาจารย์นะคะยังละเกะละกะอยู่เลยค่ะแต่อาจารย์เปิ้ลก็เอ่อคิดว่าถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาแม้เล็กน้อยเนี่ยเราก็จะมาแบ่งปันกันนะคะเสื้อสวยเซ็กซี่เอมันเซ็กซี่ตรงไหนเนี่ยนะคะนะคะมันเซ็กซี่มันเป็นผ้าลูกไม้นะคะเนี่ยคุณพี่องุ่นเปรี้ยวค่ะนะคะโอเคไหมนะคะคุณรสสุคนนะคะโอเคนะคะอย่าลืมนะคุณก็คือคนสำคัญคนไข้สองคุณก็คือคนสำคัญคือญาติคือสามีภรรยาคือลูกเนาะโอเคขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะย้ำเสมอนะคะว่าก่อนนอนนะคะกับตอนเช้านะคะอย่าฟังเรื่องลบๆอย่าดูเรื่องลบๆอย่าไปดูข่าวลบๆจิ้มโทรศัพท์ก็จิ้มแต่เรื่องดีๆค่ะอันไหนไม่ดีก็ unblock ไปเลยค่ะบล็อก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 ไปเลยค่ะเพราะว่าชีวิตของเรามันสั้นนักเกินกว่าที่เราจะไปดูอะไรที่เราไม่สบายใจ ดูอะไรที่เราจะกังวลใจจะหงุดหงิดใจจะไม่มันมันมันเอาตรงๆมันมันเป็นการเสียอนาคตอะเสียเวลาอนาคตเราต้องสร้างอนาคตจากอนาคตค่ะหมายความว่ายังไงฟังดีนะเราต้องสร้างอนาคตจากอนาคตค่ะสมมติว่าปัจจุบันมันทุกข์เหลือเกินปัจจุบันทุกข์เหลือเกินมันมีผลมาจากอดีตถูกไหมถ้าเรายังมาคิดปัจจุบันตอนนี้ก็แสดงว่าเรายังย้อนอดีตอยู่เราจึงต้องสร้างอนาคตจากอนาคตค่ะหมายความว่าอนาคตที่เราฝันไว้อ๋อฉันจะมีสุขภาพดี พอเราฝันว่าอนาคตของเราจะสุขภาพดีเราก็เริ่มจากสุขภาพดีณตรงนั้นแหละแล้วเราจะทำยังไงให้เราสุขภาพดีละจ๊ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะกินอาหารให้เป็นเวลาเลือกอาหารที่สอดคล้องเหมาะสมไปหาหมอตามเวลาทำจิตใจให้สบายนะคะแล้วก็เลือกอยู่เลือกกินเลือกใช้นะคะเป็นหมอรักษาตัวเองใช้บ้านเป็นโรงพยาบาลอาหารที่จะกินก็เป็นยานะคะเนาะอันไหนทุกข์ใจทิ้งไปเลยค่ะถูกต้องค่ะ เราต้อง เขาเรียกว่าไงนะสร้างอนาคตจากอนาคตค่ะ เราอยากจะมีค่าไตดีขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่อนาคตแล้วเราก็เริ่มดูแลไตของเราให้ดีขึ้นเท่านั้นเองค่ะฟอกไตหรือล้างไตหรือ ดูแลพฤติกรรมการกินปรับพฤติกรรมการกินไม่มีเรื่องไหนเลวร้ายไปกว่ากันเพียงแต่เราจะมองในมุมไหนถ้าเราคิดว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ เราเหลือน้อยๆเราฟอกไตเราสบายใจเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องโน่นนี่นั่นเราจะกินอาหารได้มากขึ้นก็เดินเข้าสู่การฟอกไตแต่ถ้าสมมติว่าไม่บันไม่คันไม่บวมไม่ขึ้นไส้เอ๊ะพอไปไหวมาไหวเราตั้งใจเฝ้าระวังเรื่องการกินของเราแล้วเราก็มาเริ่มปรับพฤติกรรมการกินแต่เราก็ไม่ประมาทแบบนี้เลือกอยู่เลือกกินดูโพแทสเซียมดูฟอสฟอรัสเพื่อที่เราไม่อยากฟอกไตมันก็ดีเพราะฉะนั้นดีทั้งนั้นนะจ๊ะทุกคนนะคะโอเคนะคะดื่มชาเขียวได้ไหมไต สาม บี ไม่เอาค่ะไม่ให้ดื่มค่ะนะคะอยากดื่มไม่ว่านะแต่ว่าอาจารย์ไม่แนะนำนะคะป้าไม่ดูข่าวร้ายนะคะชาเขียวกาแฟไม่ได้เลยค่ะแม้จะไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลไม่เกี่ยวกันค่ะเรามองเรื่องฟอสฟอรัสค่ะใส่นมคุณได้ด้วยโปรตีนด้วยคุณได้ฟอสฟอรัสเพิ่มเข้าไปอีกใส่น้ำตาลก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลถูกไหมน้ำตาลแคลอรี่พลังงานซึ่งมันเป็นน้ำตาลถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นไต สาม บี เราระวังเรื่องฟอสฟอรัสค่ะ เราระวังเรื่องฟอสฟอรัสค่ะเพราะฉะนั้นฟอสฟอรัสมันเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับกระดูกค่ะเกี่ยวกับหลอดเลือดแดงแข็งค่ะคุณกินชาคุณกินกาแฟคุณกินอะไรต่างๆคุณก็มีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งแล้วก็คันกระดูกผุกระดูกเปราะกระดูกบาง นะคะอันนี้สำหรับคนที่ไตระยะ สาม บี นะพอคุณใส่นมอีกคุณก็ได้ฟอสฟอรัสเพิ่มอีกแล้วคุณก็ได้โปรตีนไม่ค่อยสุกได้โปรตีนขึ้นมาอีกแทนที่คุณจะไปกินไข่กินปลาอธิบายบ่อยๆแต่ก็จะอธิบายซ้ำๆนะจ๊ะเพราะว่าแฟนเพจของอาจารย์เปิ้ลก็จะเข้ามาเรื่อยๆโอเคค่ะนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็อาจจะต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วแหละมาน้อยไม่เป็นไรนะคะอาจารย์เปิ้ลว่ามีคนดูอาจารย์เปิ้ลหนึ่งคนอาจารย์เปิ้ลก็คุ้มอ่ะนะคะถ้าเขาได้ไปใช้ประโยชน์เนาะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะนะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะคะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยา เป็นอาหารนะคะ bye bye ค่ะ อยากปรึกษาอาจารย์นะคะ ก็ทักมาที่เพจได้เลยนะคะแอดมินเขาก็จะแจ้งว่ามีอยากอยากจะปรึกษาอาจารย์เปิ้ลนะคะเขาก็จะแจ้งอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์จะสะดวกตอนไหนจะเข้าไปดูให้เพราะตอนนี้อาจารย์ก็ติดสอนนะคะอาจารย์เปิ้ลมีเคสพิเศษที่ต้องดูแลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้อาจารย์เปิ้ลดูแลส่วนตัวนะคะคอร์สรายคอร์สคอร์สรายเดือนไม่มีนะคะ เดือนส่วนตัวเนี่ยตอนนี้อาจารย์เปิ้ลให้โปรโมชั่นอยู่แต่ว่ารับแค่สองขั้นต่อเดือนต่อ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 เดือนนะคะ เดือนหนึ่งรับสองครั้ง แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ดูแลกันต่อเนื่องตลอดไปนะคะอ้าวนะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งก็ดูแลกันต่อเนื่องตลอดไปก็เดี๋ยวค่อยทักมาคุยนะคะสำหรับใครที่อยากให้ดูแลส่วนตัวเนาะอ่ะลาทุกคนไปก่อนดีกว่านะคะ แต่ต้องไม่ลืมนะคะ ทุกคนกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ bye bye ค่ะ พอดีงานยังไม่เสร็จไปทำงานก่อนนะจ๊ะที่รัก bye bye ค่ะเปาเปาขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะหนูนะคะฉี่เป็นฟองไปปรับพฤติกรรมนะนะคะ bye bye ค่ะ